ค่ะวันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนึงนะคะสำหรับช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ วันนี้นะคะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสองนะคะพี่ๆขาหนึ่งร้อยสองนะ วันนี้นะพระเรามีทั้งหมดสามแถวนะคะอันที่หนูบอกว่ามีทั้งหมดสามแถวนะ ขอโทษนะคะ เอ๊ ช่องทางการติดต่อของหนู เดี๋ยวหนูให้ชมช่องทางการติดต่อกันก่อนนะคะ ก็จะเป็นเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะ เบอร์เดียวกันนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะคะ ไอ ดี ไลน์ ก็เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พระมีทั้งหมดสามแถวนะคะ สามแถวแล้วก็เหมือนเดิมนะ พระสมเด็จที่อยู่ในถาดนะคะ สิบสี่องค์นะ วันนี้มาแค่สิบสี่องค์นะคะ เมื่อวานนี้มากันเป็น เป็นหนึ่งตลับสแตนเลสเลยนะ อ่า วันนี้นะคะมี มีทั้งหมด สิบสี่ องค์นะคะ พี่ๆค่ะ หากใครชื่นชอบองค์ไหนนะ ก็ให้ชมผ่านๆตาสักครู่หนึ่งนะคะ เรามาไล่เรียงทีละรายการนะ ก่อนอื่นนะ หนูมาเริ่มกันที่รายการแรกกันก่อนนะคะ เป็นรายการแรกนะ ก็จะเป็นพระไม่ทราบที่นะคะ พี่ๆค่ะ ลักษณะคล้ายเหมือนแม่นางกวักนะ แต่หนูไม่ ไม่แน่ใจเลยบอกจริง เป็นพระโบราณนะคะ เป็นพระโบราณนะ เนื้อดินนะคะ เนื้อดินนะ รายการนี้ขอสี่ร้อยนะคะ พี่ค่ะ เล็กมากเลยนะเนี่ย เท่านิ้วก้อยเลย นี่ประมาณเท่า เท่านิ้วก้อยนะ เป็นพระโบราณนะคะ ไม่ทราบที่นะ แต่ดูเก่าเหลือเกินนะ เนื้อออกสนิม เขาเรียกอะไรนะ เขียวโคกเหรอ เขียวหินโคก อ่า ถัดมาเป็นรายการที่สองนะคะ ไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ รายการนี้หนูขอสี่ร้อยห้าสิบนะคะ สี่ร้อยห้าสิบนะพี่ๆค่ะ <coughs> คล้ายหลวงปู่สุขวัดคลองมะขามเฒ่านะ อันนี้ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เอาสี่ร้อยห้าสิบราคาเบาๆนะคะ สี่ร้อยห้าสิบนะ พระเมื่อวานนะคะ ที่ใครปิดไว้นะ วันนี้จัดส่งให้ทุกรายการนะคะ จัดส่งให้ทุกรายการนะ ถัดมาเป็นรายการที่สามนะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ หลวงพ่อเดิมนะ รายการนี้หนูขอสี่ร้อยห้าสิบนะคะ รายการนี้เอาสี่ร้อยห้าสิบนะ พี่ๆค่ะ หากใครชื่นชอบนะคะ แคปรูปมานะ แคปรูปพร้อมแจ้งรายการ พร้อมแจ้งราคานะ รายการที่สามนะคะ ถัดมาเป็นรายการที่สี่นะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมเช่นเดียวกันนะ เหมือนเมื่อกี้เลย ด้านหลังเป็นใบพัดนะคะ ขายเท่ากันนะ สี่ร้อยห้าสิบนะคะ เอาสี่ร้อยห้าสิบนะ รายการที่สี่นะคะ พี่ๆค่ะ หากใครชื่นชอบนะคะ แคปรูปพร้อมแจ้งราคามาในไลน์นะคะ อี พี ที่หนึ่งร้อยสองนะ ถัดมาเป็นรายการที่ห้านะคะ เป็นพระไม่ทราบที่นะคะ ก็เมื่อวานนี้เห็นมีลูกค้าท่านหนึ่งนะ ชอบนะ แล้วจริงๆหนูขายแปดร้อยนะ ก็ลดให้นะคะ วันนี้นะ ด้านหลังมียันแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะ ด้านหลังเป็นจานนะ จานคมด้วยนะคะ คมชัดด้วยนะ รายการนี้นะ สวยมาก รายการนี้ขอเจ็ดร้อยนะคะ พี่พี่ขารายการนี้ขอเจ็ดร้อยนะ หากพี่ท่านไหนชื่นชอบนะ แคปรูปพร้อมแจ้งราคามานะคะ ถัดมาเป็นพระไม่ทราบที่เช่นเดียวกันนะ รายการที่หก <coughs> รายการที่หกก็เอาเจ็ดร้อยนะคะ ด้านหลังเป็นภาพแบบนี้นะ เอาเจ็ดร้อยนะคะ พี่ค่ะ พระเริ่มไม่ค่อยมีแล้วนะ ล่อยหลอกันแล้วนะ ถัดมานะคะ เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนะ เป็นหลวงพ่อขันนะคะ วัดนกกระจาบพิมพ์ใหญ่นะ ก้นแมลงสาบนะ รายการนี้เอาเจ็ดร้อยเช่นเดียวกันนะคะ หากพี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะ แคปรูป พร้อมแจ้งราคาน้องมาในไลน์นะคะ เอาเจ็ดร้อยนะ ราคาเบาๆนะ สวยมากเลย เดี๋ยวหนูให้ดูนะ <coughs> อืม สวยนะ รายการนี้เอาแค่เจ็ดร้อยนะคะ ถัดมาเป็นรายการที่แปดนะคะ เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะ รายการนี้นะ หนูขอเจ็ดร้อยเช่นเดียวกันนะ เป็นลงรักปิดทองนะคะ ลงรักปิดทองนะ สวยนะ พอดีเมื่อกี้เซิร์ชเข้า Google แต่ละสำนักฟันธงไม่ตรงกันนะ แต่สภาพนะโห เดิมๆเลยนะ สวยหิ้งเลยนะ เดิมๆเนื้อนี่คือแห้งมากเลยนะ บอกเลยว่าแห้งนะ สวยมากนะคะ รายการนี้นะ พระปิดตารายการนี้หนูไม่เคยเห็นนะ ถัดมาเป็นแถวที่สองนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ไม่ทราบที่นะ รายการนี้นะ ดูนี่ ดูตรงเข่านี่ เนื้อสวยมาก เอาแค่เจ็ดร้อยนะคะ ราคาเบาๆนะ เอาเบาๆกันไปเลยนะคะ พี่ๆค่ะ เอาเจ็ดร้อยนะ อาทิตย์หน้าคงได้พระใหม่กันเข้ามานะคะ เนื่องจากว่าหายเป็น เริ่มหายแล้วนะ ซ้ายหายแล้ว เหลือแค่ขวานะ ถัดมาเป็นรายการที่เก้านะคะ พระปิดตานะคะ อ่ะขอโทษนะคะ เป็นรายการที่สิบนะ เมื่อกี้เป็นรายการที่เก้านะ เป็นรายการที่สิบนะคะ เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่เช่นเดียวกันนะคะ รายการนี้ขอเจ็ดร้อยนะ เจ็ดร้อยเท่ากันนะคะพี่คะ หากใครชื่นชอบนะ แคปรูปพร้อมแจ้งราคาให้น้องมาในไลน์นะคะ พระปิดตารายการนี้นะ เอาเจ็ดร้อยนะคะ อืม ให้ชมใกล้ๆนะ ถัดมาเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ กุเจดีเล็กนะ รายการนี้นะคะ หนูก็ไม่ค่อยเจอนะ รายการนี้ขอหกร้อยนะคะ พี่ๆค่ะ พระสมเด็จนะ เอาหกร้อยนะ หากใครชื่นชอบนะคะ แคปรูปพร้อมแจ้งราคาให้น้องมานะ แจ้งราคามาในไลน์นะคะ ขอหกร้อยนะ สวยนะ เนื้อนี่คือแห้งมากเลย ข้างในจะออกอมฟ้านิดๆนะคะ เนื้อนะ ถัดมานะคะ เป็นรายการที่สิบสองนะ พระปิดตาไม่ทราบที่เลย รายการนี้เอาราคาเบาๆกันไปเลย คิดสี่ร้อยห้าสิบพอนะคะ สี่ร้อยห้าสิบนะ หากพี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะ แคปรูปพร้อมแจ้งราคามานะคะ สี่ร้อยห้าสิบนะ ถัดมาเป็นรายการที่สิบสามนะคะ เป็นพระไม่ทราบที่นะ เอาห้าร้อยนะคะ รายการนี้นะ ขอห้าร้อยนะคะ พระไม่ทราบที่เลย ดูแปลกดีนะคะ ดูแปลกดีนะ คล้ายสมเด็จพิมพ์ระฆังไหม พิมพ์อะไรนะ หนูเคยเจอตอนนั้น แต่จะอ่านชื่อพิมพ์จำไม่ได้ละ เอาแค่ราคานี้พอนะ เอาเหมาเหมาเบาๆกันไปเลยนะคะ คิดแค่ห้าร้อยนะ หากชื่นชอบรีบแคปมานะ ใครดูยังไม่เสร็จแต่ชอบรายการไหนรีบแคปมานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะเสียโอกาสนะ ถัดมาเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่นะ พระไม่ทราบที่เช่นเดียวกันนะคะ หนูเอาห้าร้อยนะ ราคาเหมาเหมาโลดนะ ถัดมาเป็นรายการที่สิบห้านะคะ เหรียญหล่อเจ้าคุณโชตินะ พิมพ์สองหน้านะ เป็นพิมพ์สองสองหน้านะคะ เป็นเนื้อทองผสมนะคะ เนื้อทองผสมนะด้วยนะ สวยมาก รายการนี้เอาแค่ห้าร้อยเช่นเดียวกันนะ สวยมากเลยนะเนี่ย พระสวยมาก เอาห้าร้อยราคาเบาๆพอนะคะ พี่ๆค่ะ หากใครดูแล้วรีบแล้วชอบนะ รีบแคปมานะคะ อย่างที่หนูบอกนะ ถ้าพี่ช้านิดนึงรอจนจบคลิปอาจจะมีคนอื่นจองไปแล้วนะถัดมาเป็นรายการที่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะ เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ ปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองนะ อันนี้เป็นเหรียญ เป็นเหรียญเงินนะคะ เหรียญเงินนะ เอาเก้าร้อยพอนะคะ พี่ๆค่ะ หากใครชื่นชอบนะ รายการนี้ขอเก้าร้อยนะ ถัดมานะคะ เป็นแถวที่สามนะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ หลวงพ่อเดิมนะ รายการนี้เอา มาพร้อมกรอบเลยนะ เอาห้าร้อยนะคะ ห้าร้อยนะ หลวงพ่อเดิมนะคะ หากใครชื่นชอบนะ นี่หนูส่องหน้าให้ชมนะ วันนี้ลดมากเลยนะ เอาห้าร้อยเนี่ย ถัดมาเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ เมื่อ เมื่อกี้รายการสิบเจ็ดนะ หลวงพ่อเดิม รายการที่สิบแปดนะ เป็นพระกุสุโขทัยลีลานะคะ ถ้ำหีบ ถ้ำหีบ เอ่อ เนื้อชินเงินนะคะ เนื้อชินเงินนะ รายการนี้หนูก็เอาแค่ห้าร้อยนะ ห้าร้อยห้าสิบนะคะ ห้าร้อยห้าสิบนะ สวยมากเลยพระองค์ใหญ่มากเลยนะ ดูนี่ แล้วดูเนื้อนะ เลื่อมเลื่อมสวยมาก บอกเลยว่าขายได้ราคากว่านี้แน่นอนนะ สำหรับใครสาวกที่ชื่นชอบพระเนื้อตะกั่วนะ เนื้อชินนะ เชิญจัดได้เลยนะคะ เชิญจัดได้นะ อ่า เดี๋ยวสักครู่นะคะ